สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
นี่ค่ะใบตองที่นี่จ้าใบตองที่เยอรมันค่ะเอาไปห่อข้าวต้มได้ค่ะเนี่ยป้าไปป้าก็เก็บใบนี้เลยค่ะไปห่อข้าวต้มค่ะ ใบตองที่เยอรมันจ้า เราจะมาทำข้าวต้มผัดกันค่ะ นี่ข้าวเหนียวป้าก็แช่ไว้เอ่อ คืนหนึ่งเนาะ ข้าวเหนียวประมาณหนึ่งกิโลค่ะแช่ไว้คืนหนึ่ง นี่ก็คือถั่วดำค่ะถั่วดำนี้เราเอาไปคั่วก่อนให้หอมแล้วเอาไปต้มให้เขาเปื่อยค่ะจะมีกล้วยหอมค่ะเนาะ อยู่เมืองนอกเราก็ใช้กล้วยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ใบตองก็ เออไปเก็บมาจากบ้านน้องสาวเนาะ เดี๋ยวเราจะมาผัดข้าวเหนียวกับกะทิกันค่ะใส่กะทิลงไปค่ะ กะทิประมาณหนึ่งลิตร น้ำตาล ไม่มีน้ำตาลทรายก็เลยใส่น้ำตาล น้ำตาลเอ่อ มะพร้าวลงไปค่ะ เกลือประมาณ หนึ่งช้อนชา ชิมดูรสชาติ ก็โอเคอยู่ ที่เราก็เริ่มแตกมันแล้วใส่ข้าวลงไปจ้า ถั่วดำ ก็ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำเขาแห้งค่ะเพื่อนๆจนเขาหอมน้ำแห้ง ตอนนี้เขาก็แห้งดีแล้วเราก็เอาออกจ้า กล้วยนี่งอมมากค่ะ เราไม่มีกล้วยน้ำว้าเนาะ ใส่กล้วยหอมแทน ข้าวต้มอนาถาของเราก็ห่อเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะ อนาถาจริงๆค่ะใบตองเราแค่นี้ ได้ถาดหนึ่งเดี๋ยวไปนึ่งค่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะ ข้าวต้มของเราก็สุกแล้วจ้าเดี๋ยวมาเปิดดูค่ะว่าเป็นยังไงมั่งเพิ่งเอาออกค่ะ นึ่งประมาณสี่สิบนาทีค่ะ ร้อนร้อนจ้า อือหือ ใบตองอนาถาของเรามาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อน ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆอร่อยค่ะ ใช้ได้เลยไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่ อ่ะ เพื่อนๆมาค่ะ มาหยิบมาจับกันคนละอันเลยค่ะถึงไม่สวยแต่ก็อร่อยค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามาชมสวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ หืมอร่อยค่ะ หอมใบหอมใบตองค่ะเพื่อนๆ หืมใช้ได้เลย